สบายดีสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้นะคะทุกคนเป็นเลิกงานยามดีเนาะวันนี้ก็สิไปดองอ่ะบักหลังน้องบอกสิไปน
ดังนะแม่
ำไปดองน้ำแม่วืนเอ้ยกับล้มมื้อนี้จะเกือบสูงสูงบนนั้นเราเสียเสียมา
น้องดีวันนั้น น้องดีบ่เคยใส่จักเทื่อแม่ใส่เกือบแม่เนาะใส่เกือบแม่เวิร์น
ย่างสีเนาะพอดีอันที่ไปอัน
แม่ค่ะเรียน
ไปดองเหือนเหือนญาตินะพอดีพอดีแบบน้องดีมกับไอ้น็อตเป็นแบบพี่น้องเดียวกันเนาะแม่เนาะ
อืม
เป็นฝ่ายทางแม่เท่า
เออพี่น้องทางแม่เท่า
แม่น
วันนั้นจึงเอาน้องดีมไปนำมื้อนี้ปกติน้องดีมจะบ่ไปเนาะ
ทุกคนพี่น้องอ่ะเดี๋ยวได้ใส่บัตรเสือ
เออพี่น้องห่างๆหน่อยนึง
ทางนี้หน่อย
ยานเฮาบ่ไปเลย
น้องดีก็เออวุ่นวุ่นแต่งสติ๊กขนาดนี้นี่ทุกคนแม่เวิร์นเนาะ
สบายดีทุกคนนี่จะไปดองเนาะ
วันนี้แม่เวิร์นแต่งแต่งหน้าสวยมากทุกคน
เหงื่อออกฮ้อนไล่มื้อนี้นะจะเป็นอย่างคนติดตกบ่จ๊ะ
ก็มันมื้อหนาวก็หนาวเท่หนาวว่าฮ้อนก็ฮ้อนเท่ฮ้อนว่า
ท้าพ่อตอนนี้ท้าพ่อแล้วอยู่
เนาะ
พ่อแล้วยังยังยังยึดถึงยังบ่ลงมาเนาะเดี๋ยว
ตอนนี้ได้ยินเสียงแบบเพิ่นเส้นดนตรีตึ้ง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 อยู่หันเพิ่งพอแล้วสีห้องเพลงว่าเนาะทุกคนเนาะวันนี้
แล้วจะฮ้องเพลงบ่ฮ้องเพลง
ป้าดีสิซื้อเครื่องแต่งหน้าแม่
โอ้ถึกเสื้อแล้วลูก
เครื่องเปื้อนเครื่องเปื้อน
เมื่อมันถึกเสื้อลูกแล้ว
นี่ทุกคนกำลังเดินทางไปเนาะนี่สิไปดองอยู่ทางแบ้งพุ่นเนาะ
บ้านพี่อู้
แม่นน้องกุ๊กกิ๊กเห็นเอาลงเฟซละไปฮอดไว้
ไปแล้ว
ไปเด้เห็นเอาลงเฟซอยู่ก็
เออมันเสือจังโง่
บ่แม่นอันนั้นแล้วแล้วบ่ล่ะสิวะจักโมงเพิ่นสวดจักโมงจักโมง
เดี๋ยวหกโมงกินข้าวมันเสือ
อ่ะอันนี้จักโมงแล้วอ่ะ โอ้เจ็ดโมงแล้วก็เนาะ มาเซิร์นเดี๋ยวนี้ก็
ไปเรียกคนมืดมือจังค่ำหากมาก็เลยไปค่ำ
แม่เนาะแม่เวิร์นหาจะมาว่างว่างเมื่อกี้แล้วก็อันแต่งแต่งเครื่องแล้วก็มาไปเลย
เจ็ดโมงแปดนาที หรือเก้านาที
ตอนรถพ่อน้องดีบก็แจ้งแจ้งทุกคนมึงไง เนี่ยว่ะ ทุกคนตอนรถพ่อน้องดีมนะ พอจะกล่อมเอาแบบเออพอพอจะเห็นแบบระยะสั้นๆเปิดไฟก่อนพอเห็น
ก็เก่าคนแก่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทุกคนแบบอันแม่รถเต้นแหละสั้นเนาะแม่ต้องหยิบกำลังซอกซื้อแม่กันสั้นอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่แบบมันมีแต่รุ่นสามพันปลายนะแม่นบ่แม่นบ่แม่
เต้นแบบสั้นๆวะ แม่นซอกตัวอันเข้าเบิ่งนำโตนำโทรศัพท์เนาะเอาเบิ่งนำอันที่เพิ่นเขาอันโพสต์ค่ายเป็นฮ้านค่าย
ด้วย
ไม้กันสั้นบ่เครื่องใช้โทรศัพท์ครบวงจรอ่ะ มีแตะรุ่นสามพัน สามพันปลายหน่อยหนึงขึ้นเมื่อเนาะแต่ว่า ไปเพิ่นจะได้ประมาณราคาประมาณสองพันหรือว่าสองพันปลายหน่อยหนึงเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีก็เลยว่ายังบ่ทันได้ซื้อ
แม่ยังบ่ซื้อเนาะ
เออ
ถ้าอันเพื่อเห็นสองพันปลายค่อยซื้ออันนี้คนแท้คนหาแท้คนหาว่าทุกคนแบบ
บ่บ่เป็นเนาะบ่ฮู้หานได้บ่หรือว่าจังไดเฮาฮู้แต่สี่ห้าหานนี่หยังประมาณนี้นะ
เนาะแบบบ่ฮู้หลายหานประมาณนั้น
แต่ว่ากำกำลังบอกกันพี่น้องที่อยู่เวียงจันทน์หันซอกเบิ่งอยู่ว่าสิมีบ่ราคาประมาณสองพัน
ถ้า แม่น สองพันปลายแบบ
หรือว่าสองพันปลายหน่อยนึง
อันถ้าถ้าเห็นแบบเออเคยแบบสองสองสองห้าเนาะแม่เนาะ
อ่า
ตัวที่อันถามหันเห็นว่าราคาถูกแล้วก็ว่าเออขายออกแล้วขายหมดอะไรอย่างประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบเหลือแต่รุ่นแพงๆอะนะ
ขายแล้ว อ่าแต่ว่า เอฟ ซี ก็อดเอาอดเวียนหัว เฮ็ดชาน้องดีมเนาะ
เอ็น
น้องดีมก็พยายามให้มือนิ่งๆ
พยายามสุดๆทุกคน
เพื่อบ่ให้ เอฟ ซี เจ็บหัว
<laughs> นี่ อันนี้มาทางทะอันทางอย่างอะเนาะก็แบบชิบสั้นหลาย
เสิร์ชเขาด้วยครอบครัวนี่เนาะ
เพิ่นอันเพิ่นเขียนมาพร้อมด้วยครอบครัวทุกคนก็เลยว่ามาหมดทุกคนเลย
กล้าป้าน้องดีไว้เงินคนเดียวมื้อนี้มาเฮามาไกล
แล้วก็อันอีกอย่างเพิ่นพาแต่เฮ็ดนั่นเนาะแม่เนาะ
สองอีกอย่างก็ดองมื้อนี้เป็นดองพี่น้องแด่
แม่น
เขาก็เลยว่ากล้ามาหมดทุกคน
เป็นพี่น้อง
ถ้าเป็นดองคนอื่นเขาก็บ่กล้าไปหมดเนาะ
น้องดีมก็อยู่เฮือนปกติก็
นี่พอดีไปเงินจะมัน
เฮือนเนี่ยเข้าได้ซะบ่
บอกว่าบ่
โอ้
เอาได้ค่ะ ปล่อยคนเขา
สิจอดไปทางไหนนะ ไอ้ตุ๊กก็มาจอดรถวันนี้ลูกยังเห็นรถตุ๊ก รถไอ้ตุ๊กมาฮอดละ
ต่อมัดกล้วยพอดี
ฮะกระต่อ
มีกระโตกตัวนึงมันมัดกล้วยกล้วย เรื่องรักของดีเป็นเอง
ไปทุกคนไปดองเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฮอดแล้วดิเพื่อนเห็นดองสิอยู่หั่นมาจอดรถไว้บนนี้เนาะ
มืดขนาดเลย ไปยังยัง
ก็สิย่างไปโอ้ยเสียงเพลงม่วนๆปิดตาไปฟ้อนลำวงบอกบอก
โอ้ยพ่อครัวพ่อครัวนี่ยังไงนั่นวะพ่อครัวยังนุ่งผ้าแพรอยู่วะ วะเอ้ยเมื่อครับละ
เอาเบิ่งเขาซื้อบัตรนำเขานึกเลยก็ได้เงินสิบเอ็ดพัน
เห็นปะ ว่ามีคนงามวันนี้ มาดองแล้ว อย่างแบบ ลง พลาดตรงนี้เนาะมันมืน
น้องดีมใส่เกิบสัญญองครั้งแรก
มาดอง
<laughs>
คนเอาเกือบแม่
คนไปคนเอาเกิบแม่ดิฟ้าไม่ได้ยืนว่าแจ้งแจ้งใช่ไหม ละ
น้องดีมเป็นคนเอาเกือบแม่เนาะ
บ้านอะไรฮาฮา
โอ้ยแม่ดอกหันเออเออกันกัน
งานดองอยู่คนละ
หันดอกหันพ่อแล้วยังบ่มาวะ
จอดรถ
จอดรถเนาะ
ป้าไปถ่ายอยู่หน้างานท่ะ
ไปไป เออนี่เหรอไม่ใช่
ป้าพอดี
นั่งงาน
ดีดีดีไปดิไปย่างไปนั่งกัน
นี่ทุกคนครูเจ้าบ่าวเจ้าสาวโอ้มีแต่พุงงามเลย ครูเจ้าบ่าวเจ้าสาว หน้างาน
มาหอดดอกแล้วเนี่ย
แม่นฮอตดอกเมื่อกี้ก็ได้ทำการแบบถ่ายรูปในนึงเนาะก็เว้าต่อ ติดได้ดีดอกไม้ทุกคนงามงามเนาะหน้าดอก ขันวันวิวา
เข้าด้านนี้เอาไหม
แอด ทุกคนวัน
ไปแล้วแล้วไป
สองเดือนสาม
นี่มาไม่ดิ เจ้าบ่าวเจ้าสาว เอ้ามันเตือน
บ่มืออื่นคนมาส่งก็ได้ อื่นคนมาส่งก็ได้
เอาให้พอแล้วส่งมัดเซิน
อ้าวพอแล้วส่งมาเสิร์ฟใช่ไหม
ใบดีได้ไหมพอแล้วนี่ก็ได้วะ
อ้าวเอาไปอย่าง
ใบดีได้ไหม
คนเลย
เย็นน้อยเอาเย็นไล่เมาก่อนนะ เอ้ย ว่าเจ้าสาวมีแต่ผู้งามๆล่อๆงามๆเด้อฮักกันนิรันดรเด้อ อันนี้แม่เจ้าสาวงามงามเลย
พากันม่วนเด้อ
เด้เป็นดองพี่น้องก็เลยเอาลูกสาวมานำเลย
พากัน เออพากันม่วนกันซื้อน้ำแม่เด้อ
ปกติบกล้าเอามาได้มือ
ม่วนม่วนเด้อ
ใหญ่กว่าแม่
งาม คือคนจีนมันน่ะคือคนต่างประเทศ
เออ จะมา ไป
ทุกคนเต้น
โอ้งานก็ลู่ล่าทุกคนงาม นี่นะกุ๊กกิ๊กนะ
กล้วยกล้วย ทุกคนนี่สิเป็นวงอันหมู่เพื่อน นี่มาจันเนาะ <laughs> เต็มโต๊ะเลย นี่ กิ๊กโมโมโมมีให้กินอันนี้กิ๊ก <laughs> ได้กินอย่าง มีอย่างในนี่นะ มียำย่อเนาะ แล้วก็ลาบลาบอยู่พุ่น ก็ขอบคุณ นี่ทุกคนงานดอก มีไฟแสงสีของเนาะ น้องด้าแซ่บบ่ล่ะด้าแซ่บบ่ กินติ๊ก น้องด้าแซ่บบ่ด้า นี่ทุกคนแบบยำสลัดไข่ แซ่บเหมือนกันเดี๋ยวทุกกินอ่ะ กินผัก อืม แซ่บเลยเนาะ งานนี้เป็นงานง่าย
แม่น
นี่ทุกคนในตุกมาแล้ว อืมไม่ได้งานไม่ตุกนะ <laughs> งานทุกมื้อ <laughs> โอเคตุกไปนั่งแถวถึงวะ
บักดิมละงาว
มื้อนี้มาแปลกอะ
กะในหนึ่งในหนึ่งละ
คนมาดอกหลายหลายมื้อนี้เนาะแต่บอลจะสาว
แมน
นี่แบบเพื่อนก็ยังยืนต้อนรับกันอยู่เนาะ ใส่
เอากล้องอีพีค่ายนางงามไหม
งามกว่ากล้องน้ำพ เพียงอ่ะ ฮะ กล้องไฟไปในโฟนสิบสอง
เขาบังกล้องแนวนี้แล้วเขาว่าเขาใส่
เออเออเนาะคือเลยเนาะ
กล้องมึงถ่ายงามแล้วเขา
ทุกคนตอนนี้แม่อันกำลังถ่ายรูปอยู่นะ <laughs> เอาถ่ายเข้าไปเข้าไปถ่ายจีถ่ายอ่ะ <laughs> แชะ <laughs> นี่ทุกคนรูปงามงาม เบิ่งตัวจริงแห่งงามนะทุกคนเนาะ งานดองเพิ่นแบบเจ้าสาวเจ้าบ่าวงามเลยเนาะ นี่มันแบบอันต้อนรับเข้านะเพิ่นก็แบบสบายดีเนาะ สิเป็นแบบบอนใส่บัตรเสิร์นเนาะวันนี้เนาะ น้องเจ้าสาวอันนี้นะ <laughs> โอเค นี่ทุกคนในแฟดเนาะ
ทางไหนมาหลังก็ถือว่าเอาน้ำหลังเติมเนาะเออ
ทีมงานยูทูบเบอร์
ของถึงตะวันก็จะมันมีเสียงเพลงเสียงลำมาต้อนมาฝากกับพระแขกผู้มีเกียรติเราทุกทุกท่านพี่น้องผู้มาทางมีงานใจนะ หาฟังเสียงเพลงจาก
นี่ทุกคนมันโต๊ะอันที่แม่ต้องหยิบมาถ่าย พ่อได้พ่อไปห้องเพลงบ่พ่อ จะได้พ่อไปห้องเพลงบ่อวยพรมันเจ้าสาว โอ้ห้องเพลงม่วนม่วน
เดินทางกลับบ้านก็ให้มีโซ
ก็ไม่ได้มี
อย่ามีทุกข์อย่ามีโศก อย่ามีโลกเบียดเบียน
อันนี้ที่เป็นแบบอันเพื่อนห้องเพลงอันอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
มันยืนวันคืนนอนหลับฝันดี ให้เธอหวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐี
ม่วนม่วน
เงินล้านทุกคน
แบบงานดอง เพื่อนรับประทานอาหารอยู่ทุกคนแบบ อ่ะ เสื้อน้ำก้อน
มีสิ่งใด บ่ถึงใจเลย ฮับก่อนบ่ทำลายสิ่งหลายอย่างข้าตกบกพร่อง
ไอ้เฟกก็มา
พวกเขาจะพา ทั้งสองก็ให้พี่น้องจงได้อภัย เมื่อเลิกจากงานเดินทางกลับบ้านก็ให้มีโศกอย่ามีทุกข์อย่ามีโศกอย่ามีโลกเบียดเบียน
ป้ามาจัดโต๊ะเอาไหม <coughs> นั่งเลยนั่งเลย <laughs>
วันคืนนอน
จัดโต๊ะใหม่
ให้ถึง ยวัตตาลีเป็น
เริ่มมาแล้วทุกคนนี่
ทางเจ้าคนลูกตาทางสังคมไฟแต่ว่า
ที่เป็นฝ่ายแบบเจ้าบ่าวเจ้าอันเจ้าสาวเนาะ
ไปกันเลยทางใดก็ได้เสริมเสริมให้เกียรติ ทางสังคมลูกตาทางสังคมสังไฟทางใดก็ได้เสริมเสริมเนาะจะเลย
นี่ทุกคนแบบเพื่อนสิมายืนแบบ เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะนี่
ถ่ายรูปกันไว้เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ อ่ะอันนี้แหละพี่น้องเด้อว่าสมหน้าสมตาของทั้งเจ้าคนลูกตาทางสังคมสังไฟ เทียบไว้ทั้งคู่สร้างของคนใน ปัจจุบันหลังจากที่เขาโสดกันมาหลายฟ้าหลายปีแล้วมาถึงวินาทีนี้ทั้งสอน คือทั้งเท่าธนวัฒน์นะ เรียน ลุงคำก็สิแล้วก็ทั้งสาวแอป ล่านวลศรีสีก็ถือว่าได้สละสิทธิ์ของความเป็นโสด หันมาเข้าสู่ของพวกกันแล้ว ผู้สร้างของความใหม่ถือว่าให้เป็นพวกแก้วเมียทิพย์เป็นผู้หญิงเมียเสีย เป็นผู้หนึ่งเมียเดียวหักกันตลอดโซฟากระดา วันนี้คือเส้นตั้งหน้าทั้งเจ้าคนลูกตาทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาเกาขึ้นเกาจุดประสงค์จักหน่อยเนาะ ว่าขึ้นเกาขอพระคุณใจ
นี่เนาะเพิ่นกำลังสิก้าวอัน
โล
เก้าเก้าคำ
เนาะจึงจะแนะนำข้าพเจ้าเนาะ นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง จากไอ้นอนลงตาทางจอมกรรมจอมฝ้ายเนาะ ขึ้นเก้าคอยพร ครูสร้างก็กดไม่
เนี่ยเก้าคำอวยพรผู้สร้างครอบครัวใหม่นะคะทุกคน
ก่อนอื่นแนะนำข้าพเจ้าเนาะเจ้าภาพทั้งสองฝ่าย ขอยกสูง ลุงตาทั้งสองฝ่ายที่ได้ร่วมงานในมื้อนี้เนาะ และนับถือฮักแพงบรรดาแขก ที่มีเกียรติพร้อมโดยญาติพี่น้องหมู่คู่ ที่ร่วมงานคู่สร้างครอบครัวใหม่ ระหว่าง ท้าวธนาวัฒน์เนาะ เลี่ยม เลี่ยมวงคำและนางแอดลานนท์ซี่ ดังนั้น
สบายดีทุกคน
ในนามข้าพเจ้า ต่างนายเจ้าภาพเนาะทั้งสองฝ่าย จึงพร้อมกัน ขอแจ้งสู่มวลชนทราบเนาะ ท้าวทัศวัฒนะเลี่ยมคำวงเออเลี่ยมวงคำกับนางแอดเนาะลานนท์ซี่แต่งงานกันถูกต้อง
ให้สองหน่วยเลยแฟน
ตามระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองแล้วเนาะ ดังนั้น ขอให้ไอ้น้องลุงตาญาติพี่น้องเนาะแขกที่มีเกียรติเข้าร่วมในงานคู่สร้างครอบครัวใหม่
เกี่ยวเด้อเจ้าบ่าวเด้อ
เห็นไหม
หาเดินเกี่ยวเด้อสามพักเกี่ยวเด้อ สอง สาม
อ่า
ได้บ่สังภาพ ได้บ่สังภาพเมื่อกี้นี่
ยัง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 
โอ้บ่ได้เอาไหมเจ้าบ่าวเอาไหม
ยังยัง
เออสังภาพบ่ได้มาสังเมื่อกี้นี่เออมันอันไวพ้นบ่ดอกเมื่อกี้นี่ไวพ้นเออเอาซาซาได้เอาซาซาได้มาได้ได้เอาเก็บเก็บเก็บเอา หนึ่ง
เนี่ย
สอง สาม ได้แล้วสามภาพมันยิงเปิ้ลไป ได้นะสามภาพเมื่อกี้นะ ได้บ่เมื่อกี้
ได้
อันหอมแก้มเจ้าสาวเจ้าสาวเขาไม่ยอมสิเลยเนี่ยเลี้ยงกันไหนหอมแก้มกับฟรีไม่ใช่ไหน
เจ้าสาวหอมคืน
อันที่เจ้าสาวได้มาได้นะอันเจ้าสาวกดแอลก่อนกดแอลก่อน เออเกี่ยวกับสาวพ่อได้ อันหนึ่ง สอง สองเฮ้ยเอาเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาซาซาเด้อซาซาเด้อ สอง สาม โอ้ไว
ไว
ไวสัมภาษณ์มาได้เอาไหมเอาไหม
ไวไวไว
เออเอาไหมเอาไหมสัมภาษณ์มาได้ไวโพดว่าจะเด้อ เออเอาไหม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 เด้อ
เอาไหม
อันหนึ่ง สอง สาม
เออ
โอ้ได้แล้วสัมภาษณ์นะ เอาขอเสียงปรบมือที่สำหรับคู่สร้างของคนใหม่ได้ไหมครับ เอาเวทีนี้มอบความเป็นคนเสนอแก่
ไอ้ต้องแบบหวานหวานหวาน
คู่สร้างของคนใหม่เป็นคนน้ำตาพลังเป็นระบบสามัคคีเลยครอบครอบครอบกันลงมาเลย
ลำวงลำวง สร้างภาพ
เมื่อทั้งสอง สมปองเป็นคู่กันแล้ว หวังเป็นผู้ที่เพียงแก้วแน่แล้วเพราะความสุขสันต์ หวังนอกชีวิตที่ใส่ไว้อกเกียกัน ต่างก็ศรัทธายึดมั่น ไฟสร้างเฮือนมันไม่ว่า โอ้ในอาจนี้ ก็คิดต้องสร้าง ช่วยเป็นพลังทุกอย่าง ให้สมดังปรารถนา แต่ผู้สมรสมสมกันนา เมื่อนี้เพื่อนทุกคน ต่างก็มาให้อวยพรไป
มาเนาะแบบฟ้อนน้ำกัน
ใจ ยามา
ฟ้อนน้ำกันวะ
อย่าเตะวัน เกินวันแก่เท่าลงไป สาวสินเงินทองขอจงนับลังไว้แม้เกิดมีลูกหญิงสาวให้เลิกด้วยกำบิดา บัดนี้ทั้งสอง สมปองเป็นผัวกันแล้วหวังเป็นผัวยึดเมียแก้วไม่เลวก็คงสุขสันต์
กินน้ำเขียวกินน้ำเขียว
เดี๋ยวเราอยู่ในตึกในตั้งมาเลยพี่น้อง
พากันกินเป๊ปซี่
อยู่ในตึกในตั้งมาเลยให้เกียรติมาให้เกียรติ
เก๊กเก๊กพวกคุณยายเพิ่งกินเบียร์ก็กินเป๊ปซี่เอาเนาะ น้องเค้กก็มา <laughs> เมื่อกี้เป๊ปซี่เฮียทองใส่จอ
ยังมีอีกบ่เนาะยังให้บริษัทเด้อ
อ่าจับยัง จับโทรศัพท์อ่ะจับ
ยังก็จะไปเลยครับอีกจากเรา
ทุกคน ทุกคนนี่น้องดีมเทียนแม่ แม่เบอร์สิบบาทก้อนละวงเนาะนี่
วันวาน เสียสละ เสียใจ สามี จับแต่ ใจแย่ สวย ที่สามี เปิดน้ำใส ภาษาสน เป็นในบ้านบางวันเป็นหัว เลิกเลิก คุณทางแก้ไขปัญหา ความยากจน ติดตามคดี กีฬา ขโมย เพื่อพ่อแม่ประชาชนต้องสู้ทนติดตามหน้าที่ วันจงเข้าใจ ตอบสนองต่อสุขใจ เตือนไว้กับแกติดตามหน้าที่ อยากให้ใจน้อง เพื่ออะไรไม่ได้
มาแล้ว
น้อยบอกเคยมี ว่าทำหน้าที่ บอกเคยน้อยใจ เอาเกี่ยวแล้วต่อไปเดี๋ยวพวกเราเนาะ เดี๋ยวเอาสักมาใส่ เป็นนาย บางวันเป็นหัว ลงเลิกเอียด ทางแก้ไขปัญหา ความยากจน ติดตามคดี ที่ลาขโม
ทุกคนพ่อน้องดีมกันสิฮ้องเพลง
กราบไหว้ขอพรบูชา ลำจันหอไต ปราสาทนี้ที่คนศรัทธา ดอนแดงเป็นแหล่งป่าฟ้า ลำสี่จังหวะพื้นบ้านของเรา สวรรค์บ้านเฮา ภูมิลำเนาเรียบตามฝั่งของ สาวไปทางหรือสร้างนคร ไก่สอน เอาแกเกียร์เลยเด้อเนาะอันมีสองคู่ที่ด้วยกันเด้อ เฮ้ยอ่าไอ้โชคไอ้บาทนะมันนี่เนาะมีโชคมีใจนะ อ่า
แป๊บแป๊บ พ่อน้องดีมฮ้องเพลงทุกคน ว่าโทรศัพท์น้องดีม
ที่คนศรัทธาดอนแดงเป็นแหล่งป่าฟ้า ลำสีจังหวะพื้นบ้านของเรา สวัสดิ์บ้านเฮาภูมิลำเนาเรียบตามฝั่งของสาวเมืองน้ำใจปองดองเราพี่น้องร่วมกันสร้างสาร น้ำใจไม่เที่ยวอย่าหาลีแขกไปไทยทาง นับวันเจริญก้าวหน้าสมคำลือสร้างนคร ไก่สอนเอาขอบใจหลายๆเด้อมอบให้ทางวงดนตรีต่อเนาะ
วันนี้น้องดีมก็ได้กลับบ้านมาแล้วนะคะ ดอกเพิ่นก็แบบโอ้ยคักหรูหราเนาะก็ได้เจอแบบพี่แฟด <laughs> แล้วก็พี่ตุ๊กแล้วก็น้องกุ๊กกิ๊กเนาะ
แม่นทุกคนจบคลิปนี้น้องดรีมกับน้องด้าก็สิขอขอบคุณ
แล้วก็ที่ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าจนต้นจนจบชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
ที่ทุก และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติงติงติง
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดรีมน้องด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้น้องดีมกับม่วนหลายนะทุกคนเนาะ
แม่น
ดอกเพิ่นก็ใหญ่ แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็งามอีกเนาะ ได้ไปถ่ายรูปคู่นะเพิ่นอีก <laughs> บ๊ายบาย
บาย